รถเข้าใหม่รอปรับสภาพ 1 คันครับ กับ Toyota Vios 1.5 รุ่นมิดปี 2019 นะครับ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 87,000 โล เลทผ่อนคันนี้ 6,200 ตลอดสัญญานะครับ ก็คลิปนี้พามาดูก่อนปรับสภาพก่อนเลยนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ มาดูสภาพแรกรับได้ว่าคันนี้รับเข้ามามีเก็บงานชิ้นไหนตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะฮะในเรื่องของโครงสร้าง part ต่างๆนะครับ แล้วก็ภายใน รับเข้ามาวันแรกสวยขนาดนี้นะครับ แล้วก็โครงสร้างต่างๆ อะไรบ้างที่ยังเดิมอยู่นะครับ มาดูในคลิปนี้ได้เลยนะ ผมพาดูทั้งคันนะครับ ว่าสวยขนาดไหนสำหรับรถเข้าใหม่ของเรานะครับ เลขไมล์ 87,000 โล ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ กับเรทผ่อนอยู่ที่ 6,200 ตลอดสัญญานะครับ Vios 1.5 รุ่นมิดปี 2019 คันนี้นะครับ น่าสนใจมาก ใครที่อยากได้ Vios ไปใช้งานเข้ามารับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้วีออสมือ2นะครับพี่ๆวันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะแล้วก็วันนี้ผมมี Vios เข้าใหม่ 1 คันนะครับเป็น Vios 1.5 รุ่นมิดปี 19 บอดี้สีขาวนะครับคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์ 80,000 โลนะครับไมล์ 80,000 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับก็เดี๋ยวนี้ Vios เข้ามาน้อยนะเวลาเข้ามาเนี่ยผมต้องรีบมาถ่ายก่อนนะฮะก่อนปรับสภาพเลยเพราะว่าไม่ทันนะถ้าเกิดว่าผมจะรอปรับสภาพเสร็จแล้วมาลงอีกทีนี้รถไปหมดแล้วนะพี่นะอ่ะคันนี้ก็เข้ามาใหม่แล้วเป็น Vios 1.5 รุ่นมิดนะครับบอดี้สีขาวมาพร้อมกับเลขไมล์ 80,000 โลนะครับเดี๋ยวจะพาดูเลยว่าสภาพแรกรับวันนี้เนี่ยคันนี้เข้ามาเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นนะครับแล้วก็มีการล้างสีไปแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้สปายังไม่ทำอะไรเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยมาถ่ายให้ได้รับชมกันว่า คันนี้เนี่ยมีตำหนิอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวมีเก็บงานนิดหน่อยนะฮะมีริ้วรอยมาบ้างนิดๆหน่อยๆเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสวยมากคันนี้บอดี้สีขาวด้วยใครมองหาอยู่ฝากไว้ด้วยนะครับราคาคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเลขไมล์ 80,000 นะราคา 369,000 นะครับผ่อนอยู่ที่ 6,200 เท่านั้นเองนะตลอดสัญญาเลยนะครับผ่อน 6,200 นั่นหมายความว่าพี่ๆที่มีรายได้ตั้งแต่ 13,000 ขึ้นไปนะครับสามารถออกรถคนเดียวจบ นะครับทำงานรับเงินผ่านบัญชีนะครับอายุงานเกิน 1 ปีตรงนี้ไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำติดต่อมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างมาได้เลยนะครับผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะตรงนี้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันผ่อน 6,200 เลขไมล์ 80,000 นะครับรถปี 19 คันนี้ Vios 1.5 รุ่นมิดบอดี้สีขาวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู detail กันเลยดีกว่าคันนี้ว่าอะไรยังไงบ้างนะครับจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ ขอแจ้งอีกรอบหนึ่งนะว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ทำอะไรเลยนะยังมีป้ายรถเข้าใหม่รอปรับสภาพอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่ทำอะไรจริงๆมีแค่ล้างสีเฉยๆแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ผมดูนะก็จะมีริ้วรอยมานิดๆหน่อยๆแบบนี้นะฮะตรงนี้เดี๋ยวก็จะเก็บงานให้เบื้องต้นเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีนะครับผิวพรรณเดิมนะครับบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทุกอย่างสวยนะครับไฟหน้าเดี๋ยวได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับด้านในมีการรมดำมาแล้วก็มีไฟหรี่ที่เป็น LED มาให้ด้านบนตรงนี้นะครับตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟ daylight ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อนะครับระบบกระจายแรงเบรกมีมาให้ครบนะครับ ABS ก็มีมาให้มาครบจริงๆสำหรับ Vios 1.5 รุ่นมิดนะครับไม่ได้น้อยหน้าตัวไฮเลยนะครับ ต่างกันแค่ออปชันเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องของความปลอดภัยนะครับให้มาครบเหมือนกันทุกประการนะครับกับราคา 369,000 เลทผ่อน 6,200 นะครับฝากไว้พิจารณานิดนึงนะครับใครที่มองหารถเล็กๆไว้ใช้งานนะครับแต่ไม่อยากได้เครื่อง 1,200 ยังอยากได้เครื่อง 1,500 อยู่นะครับ แน่นอนนะฮะกำลังเยอะกว่าเครื่อง 1,200 อยู่แล้วนะครับก็ฝากด้วยคันนี้อ่ะมาดูด้านหน้ากันเพิ่มเติม ริ้วรอยกันชนด้านหน้าอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับไม่มีให้เห็น สวยเลยมีแค่ฝากระโปรงที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับกระจกมองข้างเนี่ยจะได้มาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะพี่นะสำหรับตัว Vios 1.5 รุ่นมิดแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวมานะครับมือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มาดูตัวล้อกันหน่อย ล้อเนี่ยมีรอยมาบ้างนิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะ เล็กน้อยนะครับตรงนี้เดี๋ยวขัดออกนะฮะขัดได้ก็จะจางลงเยอะเลยนะครับเพราะว่ารอยไม่ได้ลึกมาก นะครับคันนี้ก็ได้ดิสเบรกมาแล้วเนาะ4ล้ออย่างที่ผมแจ้งไปแม็กได้มาเป็นขอบ15ซีรีส์ยางเนี่ยจะมาเป็น185 60นะพี่นะ ครับแล้วก็ยางรัดมาเป็น Bridgestone ปี 2023 ยาง4เส้นนี่ก็หมื่นกว่าแล้วนะครับยางคุณภาพดีเลยสำหรับคันนี้นะครับ ตัวโช้คสปริงด้านในตรงนี้เรายังไม่ได้สปานะยังไม่ได้ล้างภายในมีแค่ล้างสีเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนาะที่ผมแจ้งนะครับก็มีการล้างสีด้านนอกแค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับตัวด้านใน โครงสร้างด้านในเนี่ยเดิมนะครับเดิมสวยเลย กระจกมาดูกันหน่อยนะครับคันนี้ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมายังคงได้กระจก part เดิมอยู่นะครับรอบคัน รวมไปถึงบานหน้าด้วยแล้วก็แจ้งนิดนึงพวกภาษีพรบอะไรพวกนี้ถ้าเกิด มันถึงระยะที่ต่อได้ผมต่อให้หมดนะทุกคันนะครับอย่างคันนี้เนี่ยสิงหา67ผมต่อให้ใหม่ นะครับผมต่อให้ใหม่ ประมาณนี้นะครับเสา A สวยๆนะครับแล้วก็ตัวหลังคาด้านบนไม่ได้มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะพี่ๆนะ ครับเห็นในคลิปเนี่ยเหมือนรถปรับสภาพเสร็จแล้วเลยเนาะสวยมากนะครับแต่ว่ารถยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับเดี๋ยวหลังจากผม ขัดเคลือบสีสปาเนี่ยสวยกว่านี้แน่นอนแล้วก็จะมีร่องรอยนะมีรอยเล็บประมาณนี้ด้านในตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีการเก็บงานให้ขัดสีไม่มีเหลือให้เห็นแน่นอนนะครับ อ่ะ ภายใน สะอาดเลยนะครับภายในสะอาดเลยแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่ยังไงเราก็ต้องทำเนาะเพื่อความสะอาดเดี๋ยวต้องสปาภายในอยู่แล้วอีกรอบหนึ่งนะครับมาไล่ดูโครงสร้างกันนิดนึงนะครับตรงซอกฝั่งเสา A ตรงนี้นะครับตรงนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับแต่ว่าหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขันไขนะครับแผงประตูสวยๆ ไม่มีริ้วรอยนะครับเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแชมเปญนะครับหรือว่าที่เรียกกันว่าสี pink rose gold นั่นเอง นะครับบันไดทางขึ้นลงตรงนี้มีริ้วรอยมาบ้างนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับปกตินะตรงนี้เดี๋ยวก็ขัดเคลือบสีจัดการให้สวยงามใส่ปิงแน่นอนแต่ว่าพวกรอยบุบรอยอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ หัวน็อตฝั่งเสาบี สวยเดิมนะครับรถผลิตปี 19 นะครับแล้วก็ตัวกรประตูเดิมตรงนี้กรประตูเดิม หัวน็อตฝั่งเสาบีสวยๆ นะครับในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยผมรับประกันให้นะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีแน่นอนถ้าพี่ๆไปตรวจพบตรวจเจอนะครับว่ามีชนหนักมีพลิกคว่ำมีจมน้ำหรือกลับสีใดๆนะครับสามารถนำรถมาคืนได้เลยผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนผมมีค่าตกใจให้ด้วย 100,000 บาทนะครับตรงนี้สบายใจได้อ่ะถัดมา ด้านหลัง แผงประตูสวยเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีร่องรอยอะไรเลย แล้วก็ซอกฝั่งเสาบีตรงนี้ สวยใส นะครับบันไดทางขึ้นลงตรงนี้ก็ด้านหลังมีริ้วรอยมาบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่ได้เข้าเนื้ออะไรนะเป็นแค่ริ้วรอยของการใช้งานการขึ้นลงเฉยๆนะครับตรงแผงด้านข้างตรงนี้ก็มีมาบ้างนะครับเดี๋ยวขัดสีตรงนี้ออกแน่นอนนะครับด้านข้างตรงนี้ก็มีมานิดหน่อยประมาณนี้นะ กรประตูด้านหลังนะครับเดิมๆรอยคีบโรบอทนะครับยังอยู่ครบแบบนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับอ่ะขอแจ้งอีกรอบนึงเผื่อพี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วกอมากลางคลิปรถคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับอาจจะมีความไม่เรียบร้อยบ้างในบางส่วนต้องขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมต้องมาถ่ายให้พี่ได้รับชมกันก่อนตั้งแต่ เรารับเข้ามาเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดรอช้าเนี่ยไม่ทันแน่ช่วงนี้ Vios เข้าน้อยมากนะครับ มาดูด้านหลังหน่อยนะครับล้อหลังก็จะเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้าทุกประการนะฮะในส่วนของล้อหลังตรงนี้รอยเบียดก็มีมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ ไม่ได้เยอะแยะมากนะครับเดี๋ยวสปาขัดสีขัดแม็กให้ต่างๆสวยแน่นอนนะครับโครงสร้างด้านหลังตรงนี้ ไม่มีรอยรั่วซึมนะสำหรับโช้คอัพด้านหลังนะครับรถคันนี้ไมล์ 80,000 นะพี่นะ Vios 1.5 รุ่นมิดนะครับราคาค่าตัว 369,000 กับเรทผ่อน 6,200 นะครับ ผ่อน 6,200 นะฮะบอดี้สีขาว มาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่าไฟท้ายตัว Vios Minor Change เนี่ยจะได้มาเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็จะมีตัวเส้นโครเมียมตัดที่ไฟท้ายแบบนี้ ด้านท้ายเนี่ยตัวมิดจะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับแต่ว่าจะได้มาเป็นกล้องถอยแทนนะครับตัวกล้องถอยเนี่ยก็ชัดเจนใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในตัวรถด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาท้ายก่อน ไล่ดูโครงสร้างด้านหลังกันก่อนนะครับสำหรับภายในเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็ตัวกล้องถอยเนี่ย ชัดเจนไหมใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะพี่นะ ตัวกระจกหลังตรงนี้ก็แท้เดิมนะครับยังคงเป็นกระจก part เดิมจากโรงงานอยู่นะครับ อ่ะมาเลยนะฮะ หัวน็อต ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับสวยเดิม ด้านซ้ายด้านขวาสวยเดิมแบบนี้ นะครับแล้วก็ฝาท้ายซีลเดิมนะพี่นะ สวยๆ ติดแค่เรื่องความสะอาดเท่านั้นเองเรายังไม่ได้สปานะพี่นะตัวคันด้านในก็ เดิมๆนะครับ อึ๊บ รอยแต้มทางมะพร้าวด้านหลังสวยๆนะครับ ยังเป็นสีขาวอยู่เลยนะยังไม่ออกเหลืองนะเพราะว่าคันนี้รถวิ่งมา 80,000 โลเนาะก็วิ่งมาไม่ค่อยเยอะนะครับรถปี 19 รถ 5 ปีวิ่งมา 80,000 โลนะครับก็เฉลี่ยประมาณปีละสักประมาณหมื่นแก่ๆนะฮะ วิ่งมาปีละหมื่นแก่ๆโล ไม่ถึง 20,000 โล ด้านหลัง ภายในเนี่ยทั้งหมดก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับมีการเดินด้าย stitching มาเป็นสีขาวตัวเบาะเนี่ยสมบูรณ์มากเลยนะไม่มีปริแตกขาดนะครับสภาพสมบูรณ์เลยแล้วก็ผ้ายางต่างๆมีมาให้ครบ มาดูเพดานด้านบนกันหน่อยดีกว่าเพดานก็ไม่ได้มีขาดนะพี่นะแล้วก็ รอยจดรอยเจิมไม่มีนะครับสวยใหม่เลยเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านิดนึง ฝั่งคนขับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้วยสักครู่หนึ่งนะฮะแผงประตูตรงนี้ กระจกเนี่ยไฟฟ้า4บานออโต้คนขับนะครับมือเปิดประตูตรงนี้จะเป็นสีดำ แล้วก็พับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้า traction control มีมาให้กุญแจเป็นรีโมทแบบเสียบนะครับ ตอนนี้เนี่ยคันนี้กุญแจมาดอกเดียวนะผมไม่แน่ใจว่าอีกดอกหนึ่งจะตามมาหรือเปล่านะครับบางคันก็มีดอกเดียวนะฮะบางคันก็จะมี2ดอกยังไงเดี๋ยวผมเช็คให้ได้นะครับ ยังไงพี่โทรมาหาผมที่เบอร์ด้านล่างก่อนถ้าหากว่าสนใจคันนี้นะครับ ตัวเบาะคู่หน้าก็สมบูรณ์ไม่แพ้กับผู้โดยสารตอนหลังเลยนะตัวหัวหมอนปกติตัว Vios เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องหัวหมอนตัวนี้มากนะครับมันจะยุ่ยๆแต่ว่าคันนี้ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับใหม่อยู่ ตัวปีกเบาะไม่มีล้มนะครับแน่นๆสวยๆเลยอ่ะมาดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในกันหน่อยดีกว่าอึ๊บ <coughs> ดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแสงสีน้ำเงินตัดด้วยสีขาวนะครับคันนี้เลขไมล์ 87,000 โลนะครับ 87,000 โลกับราคาค่าตัว 369,000 เลทผ่อนคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,200 ใครสนใจนะโทรมาได้เลยนะครับพวงมาลัยดีไซน์เป็น 3 ก้านนะครับท้ายตัดนิดนึงแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะฮะตัวปุ่มตัวนี้ยังไม่มีลอกเลยนะครับยังใหม่อยู่ ยังใหม่อยู่ แล้วก็ตัวหน้าจอทัชสกรีนแท้เดิมโรงงานนะครับรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็มีตัว Smart Device Link มาให้นะครับมี T-Link มา อึ๊บกล้องถอยให้ดูนิดนึงก่อน อ่ะชัดเจนนะพี่นะกล้องถอยใช้งานได้จริงถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมาให้นะครับก็สามารถใช้งานตัวกล้องถอยได้นะครับ กล้องค่อนข้างชัดแอร์ได้มาเป็นแบบออโต้นะครับผม มี power outlet มาใส่ของตรงนี้ได้นิดหน่อยนะฮะแล้วก็จะมีตัวรีโมทที่เป็น เอาไว้ควบคุมตัวหน้าจอทัชสกรีนได้นะครับตัวนี้ให้มา ตัวฐานเกียร์สีดำ Piano Black นะครับเกียร์อัตโนมัติแล้วก็ที่พักแขนมีมาให้ นะครับอ่ะรถเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้มีอะไรมาให้บ้างผมพาดูนิดหนึ่ง คิดว่าน่าจะมีมาให้ครบเลยนะ คิดว่าน่าจะมีมาให้ครบอ่ะ เบื้องต้นเนี่ยคู่มือการใช้รถมีมานะครับแล้วก็ เอกสารอะไรเต็มเลยยังไม่ได้เอาออกนะครับ ก็มีมาให้ครบแหละนะครับคู่มือการใช้งานอะไรต่างๆ สำหรับคันนี้เดี๋ยวรอปรับสภาพนิดนึงเพราะว่าคันนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน ใครสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาหาเต้ก่อนนะครับคันนี้มาจองล็อกรถไว้ก่อนนะครับรถจะได้เป็นของพี่นะตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่คันเดียวนะ 1.5 รุ่นมิดที่เป็นสีขาวแล้วก็ไมล์ 80,000 นะครับ อ่ะมาเดี๋ยววันนี้ก็ทีมช่างจะมีการขัดเคลือบสีแล้วก็สปาให้นะครับพามาดูห้องเครื่องนิดนึง ตอนนี้เนี่ยผมเปิดเป็นไฟหรี่ไว้นะพี่นะหน้าตาก็สวยงามหล่อเหลานะฮะสีขาวเนี่ยสวยมาก 369,000 นะครับกับเรทผ่อนอยู่ที่ 6,200 ตลอดสัญญาฝากไว้ด้วยใครสนใจรีบโทรมานะครับป้ายทะเบียนคันนี้ 9513 นะติดต่อมาหาเต้ได้เลย 9513 อึ๊บ มีเก็บงานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นคันนี้นะครับ อย่างที่ผมพาพี่ๆไปดูนั่นแหละนะฮะ มีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาดูห้องเครื่องหน่อย ถือว่าสวยนะถ้าเกิดว่านับว่ายังไม่ได้สปานะครับเดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างสักนิดหนึ่ง ฝากระโปรงด้านหน้ารูกลมๆต่างๆแต่ละรูก็คมทุกเม็ดนะครับสติ๊กเกอร์ข้อควรระวัง ก็หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ซอกด้านใน เบ้าโช้ค หัวน็อตแก้มนะครับ คาน หน้าด้านซ้ายนะครับหัวน็อตต่างๆรูกลม แบบนี้ ไม่มีขยับนะครับตัวคานหม้อน้ำตรงๆเลยแล้วก็แผ่นคานหม้อน้ำตรงนี้เนี่ยคิดล็อกต่างๆไม่มีแตกหัก นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์เลยคันนี้ คานหน้าด้านขวา สวยเดิมนะครับไฟหน้าก็ยังคงเป็น part เดิมนะพี่นะตรงนี้ นะครับไฟหน้า part เดิมจากโรงงานไทโคอิโตะ ไฟหน้าก็ไม่เคยมีเปลี่ยนมานะครับ เบ้าโช้คสติ๊กเกอร์มอกซอกนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยก็ยังมีปั๊มโตโยต้าอยู่ นะครับฝากไว้ด้วย ใครที่สนใจมองหา Vios อยู่นะครับคันนี้ก็น่าสนใจคันหนึ่งนะครับไมล์น้อยนะฮะเป็นรถปี 19 แล้วก็ราคาเนี่ย 369,000 กับเรทผ่อน 6,200 ตลอดสัญญา ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับก็วันนี้ผมเต้พยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าผมจะมี Vios คันไหนเด็ดๆมาให้ได้รับชมกันอีกนะครับรอรับชมได้เลยครับสวัสดีครับ